ไอ้นี่หนูนมสดซะหน่อยไหม
นี่ร้านนู้นอ่ะเขาขาย10 บาทเอง
มีคนมาขายนมสดตัดราคาผม ครับนมสดๆเลยครับนมสดพาสเจอร์ไลซ์ขวดละ15 บาทเลยครับซื้อ10 ขวดแถมฟรี1 ขวดเลยนะครับขวดละ15 บาทเองครับ มาได้เลยนะครับขวดละ15 บาทครับ
เฮ้ย เฮ้ยนิชา นั่นนมสดนี่ ฉันอยากกินพอดีเลย ฉันก็อยากกินเหมือนกัน ไปดูไหม
ขวดละ15 บาทนะซื้อ10 ขวดแถมฟรี1 ขวดเลยเอากี่ขวดดีจ๊ะ
โห ขวดละ15 บาทเลยเหรอคะนะ แพงไปหรือเปล่า
ใช่ ขวดเล็กนิดเดียวเอง
โอ้ยไม่แพงหรอกหนูนี่มันไม่ใช่นมสดธรรมดานะมันเป็นนมสดที่ผ่านขบวนการพาสเจอร์ไรซ์มาอย่างดีสดสะอาด15 บาทนี่ถูกสุดแล้วนะหาที่อื่นไม่ได้แล้วนะ
เอองั้นเอา2 ขวดก็ได้ค่ะนะ
ได้เลยจ้า เดี๋ยวหนูกินแล้วต้องติดใจกลับมาซื้อนะอีกรอบหนึ่งแน่เลย นี่จ้ะ30 บาท ขอบคุณนะจ๊ะ
จ้ะนะ ถ้าอร่อยเดี๋ยวจะมาอุดหนุนอีกรอบนะคะ
จ้า ขอบคุณนะจ๊ะ รับกี่ขวดดีครับซื้อ10 ขวดแถมฟรี1 ขวดเลยนะครับ
โห ขวดละ15 บาทเลยเหรอคะ แพงไปหรือเปล่าคะ
โอ้ยไม่แพงไปหรอกครับคุณเพราะนมสดของเราไม่ใช่นมสดธรรมดามันเป็นนมสดที่ผ่านกระบวนการพาสเจอร์ไรซ์มาอย่างดีครับขวดละ15 บาทไม่แพงหรอกครับ
งั้นฉันขอลองชิมสักขวดได้ไหมอะ
ได้สิครับแต่ชิมแล้วต้องจ่ายเงินด้วยนะครับ
ก็ได้ค่ะ
เป็นไงบ้างครับ
อืม อร่อยเลยนะ งั้นฉันเอา10 ขวดเลยแถมหนึ่งใช่ไหม
เอา10 ขวดเลยนะครับได้เลยครับ ผมบอกแล้วครับว่าต้องติดใจ
เออ นี่คุณเปิดฟาร์มเองเลยปะเนี่ย
โอ้ยผมไม่มีตังค์เยอะขนาดนั้นหรอกครับผมก็ไปรับเข้ามาอีกทีหนึ่งแหละครับ
อ๋อ แล้วนี่ไปรับมาจากที่ไหนเหรอ
ผมก็ไปรับจากโรงงานข้างหน้านี้แหละครับ นี่ครับ
ค่ะ
ทอน10 บาทนะครับขอบคุณมากนะครับคราวหน้าไว้มาอุดหนุนใหม่นะครับ
ได้เลยค่ะ
แหมวันนี้อากาศดีจริงๆเลย ขวดละ15 บาทครับนมสดพาสเจอร์ไลซ์ครับขวดละ15 บาท10 ขวดแถมฟรี1 ขวดเลยนะครับนมสด